เช้าเช้าวันหยุด ในป่าไผ่ หลังบ้านและคลองไส้ไก่ พร้อมกับโคกหนองนาสะพานไม้ไผ่ในบ้านไร่เรือนอลิสาโฮมสเตย์ เราปล่อยน้ำลง คลองไส้ไก่ ในร่องไผ่หลังบ้าน น้ำที่ใช้คือน้ำบาดาล
นี่แหละครับคือเหตุผลที่ผม และ
ตามมาครับตามมาครับ
ใส่ใจทุกรายละเอียด
เราจะพาชม
เพราะมากกว่าความปลอดภัย
คลองไส้ไก่
เราอยากเห็นคนไทย
ในร่องไผ่
มีความสุข
หลังบ้าน
ไป
แบบดีแบบสวยเลย
จุดนี้เราจะใช้ เลี้ยงกบ เราก็ใช้กระเบื้องเก่าล้อม
เพราะมากกว่าความปลอดภัย
คลองไส้ไก่ไว้พร้อมตะข่าย
เราอยากเห็นคนไทย มีความสุข
เขียว ยกสูง นี่เป็นส่วนที่เรา จะเลี้ยงกบ
แบบดีแบบสวยเลย
ตามมาครับตามมาครับ ต่อจากบ่อกบมา เราก็จะเลี้ยง ปลา ที่จะนำมาเลี้ยงคือปลาหมอชุมพร คลองไส้ไก่ยาวทั้งหมด แปดสิบเมตร ลึก ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร กว้าง หนึ่ง เมตร โค้งคดเคี้ยวไปตามร่องไผ่ และล้อมรั้วไม้ไผ่ กัน เป็ดไก่แกะ จะเข้ามาทำลายบ่อ ต่อมา จาก บ่อเลี้ยงปลาเราก็จะ เลี้ยง แหนแดง ไว้ ด้วยนะครับ ต่อจาก บ่อแหนแดงก็เราก็จะเลี้ยงหอยเชอรี่ และหอยขม แบบผสมผสานในร่องผาไผ่หลังบ้าน ทำไมเราต้องเลี้ยงแหนแดง เราจะ นำไปให้เป็นอาหารเป็ดไก่ และหอยเชอรี่ทำไมต้องเลี้ยง เราก็สามารถมาประกอบเป็นอาหาร ได้และ ให้เป็ดไก่ได้กิน ในบ้านไร่เรือนอลิสาไร่นาสวนผสมนะครับ ตามมาครับตามมาครับเราจะไปดูโคกหนองนา ส่วนของโคกหนองนาเราก็ทำไว้หนึ่งไร่กับหนึ่งงานพร้อมสะพานไม้ไผ่ ข้าม คลองไส้ไก่ ในโคกหนองนา ในโคกหนองนาเราก็จะปลูก ยางนาปลูกพะยูนปลูกกล้วยปลูกข่าตะไคร้ ไผ่ เราจะปลูกตามขอบของโคกหนองนา เน้นให้เป็นป่า และ ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ ในโคกหนองนาเราก็ปลูกไว้นะครับ ตามมาครับตามมาครับ แปลงนี้พิกัด หมู่ยี่สิบตำบลหนองสโนอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี
คลองไส้ไก่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไร่นาสวนผสมด้วยนะครับ
บริเวณหลังบ้าน เราก็จะเลี้ยงหอยเลี้ยง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปลากบ และแหนมแดง
และจะขอต่อยอดสู่เกษตรเชิงท่องเที่ยวในบ้าน